สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับผม แอดมินก็ให้เด่นอยู่ที่ เจ็ด นะครับผม วิ่ง หนึ่ง กับ ห้า นะครับผม เลขที่ออกนะครับผม สองศูนย์ศูนย์ สี่ สี่เจ็ดเก้า นะครับผม สำหรับ สองศูนย์ นะครับผม เป็นเลขล่างนะครับผมของ เอฟ ซี พี่น้องฝั่งลาวนะครับผม และก็ ศูนย์สี่ นะครับผม เป็นล่างของ เอฟ ซี พี่น้องฝั่งไทยนะครับผม แล้วก็ สี่เจ็ดเก้า นะครับผม เป็นชุด สาม ตัวนะครับผม ก็เข้านะครับผม เข้าตัวเน้นตัวชอบเลยนะครับผม เจ็ดเก้า นะครับผม ก็เข้าชุด สอง ตัวบนนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่สองนะครับผม แอดมินก็จะทำไปตามสถิติเดิมนะครับผม ก็เข้าดีนะครับผม สำหรับวันที่สองนะครับผม แอดมินก็จะให้เด่นอยู่ที่สองนะครับผม วันที่สองวิ่งสอง ห้านะครับผม แล้วก็เก้านะครับผม สำหรับเด่นสองนะครับผม แอดมินก็จะให้อยู่ที่สองหนึ่ง สองศูนย์นะครับผม สองหนึ่ง สองหก แล้วก็สองแปดนะครับผม สองหกกับสองเก้านะครับผมก็ระวังไว้นะครับผม สำหรับห้านะครับผม ห้าแอดมินก็ให้อยู่ที่ห้าศูนย์นะครับผม ห้าหนึ่ง ห้าสอง แล้วก็ห้าสามนะครับผม สำหรับเก้านะครับผม เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ แล้วก็เก้าห้านะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลนะครับผมเบิ้ลก็ตามตัวเลยนะครับผมเบิ้ล สองสอง ห้าห้า แล้วก็เก้าเก้านะครับผม สำหรับชุดสามตัวนะครับผม หนึ่งห้าสอง สองเก้าศูนย์ หกเก้าสี่ แล้วก็เก้า สองหก สองเก้าห้านะครับผม แอดมินก็จะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผม สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผม ชุดโค้งสุดท้ายนะครับผมแอดมินก็ให้เด่นอยู่ที่สองนะครับผมวิ่งห้ากับเก้านะครับผม สำหรับสองนะครับผมแอดมินก็เน้นให้เท่าสองศูนย์นะครับผม สองหกกับสองเก้านะครับผม สองแปดก็ต้องรองไว้นะครับผมเพื่อความชัวร์นะครับผม สำหรับห้านะครับผมแอดมินเน้นให้ห้าสาม ห้าหนึ่งนะครับผม สำหรับเก้านะครับผม แอดมินเน้นให้ที่เก้าห้า แล้วก็เก้าศูนย์นะครับผมเก้าหนึ่งก็ต้องรองไว้นะครับผมเพื่อความชัวร์นะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลนะครับผมแอดมินก็เน้นให้ที่สองสองกับห้าห้านะครับผม สำหรับชุดสามตัวนะครับผมแอดมินให้หกเก้าสี่ สองเก้าศูนย์ สองเก้าห้านะครับผม ถ้า เอฟ ซี พี่น้องชอบก็ตามนะครับผมถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แอดมินก็มานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมเพื่อเป็นตัวเลือก ให้กับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมเอาไว้พิจารณานะครับผม ถ้าไม่ชอบตามที่แอดมินเจาะให้นะครับผมก็สามารถเอาไปวิ่งไปรูดได้นะครับผม ความชอบก็ต่างกันนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดีนะครับผมเฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ